ลังพับได้เหมาะสำหรับติดรถติดบ้านเคลื่อนย้ายสะดวก ลังพับได้รุ่นฝาปิดบนนัมเบอร์ 3522 ซ้อนได้มีขอบด้านล่างกันไหล วางซ้อนกันได้โดยไม่ต้องใช้ชั้นวาง ผลิตจากพลาสติก PP โคโปคุณภาพสูงและยืดหยุ่นได้ดี ขณะพับเก็บประหยัดพื้นที่ได้ถึง 75% ภายในกว้างหาสิ่งของได้ง่าย หยิบสิ่งของได้สะดวก จัดเก็บได้เป็นระเบียบ สามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 15 กิโลกรัม ขั้นตอนการประกอบก็แสนง่าย 1. ให้นำฝาใบบนออก 2. ให้ยกผนังด้านยาวทั้งสองข้างขึ้น 3. ให้ยกผนังด้านกว้างขึ้นทีละข้างจนครบทั้งสองฝั่ง 4. นำฝามาปิดด้านบน ใช้ได้ทั้งในบ้านและในรถ คุณมีแล้วหรือยัง?